นุกที่แบบ เรียกว่าตลอดทั้ง EP เลย ไม่ว่าจะเป็น EP 1ไม่ว่าจะเป็น
มันแปลกใหม่อ่ะ มันแปลกใหม่
EP 1 2 3นี่คือมีความแปลกใหม่แล้วก็สนุกตลก
ใช่
ความฮาความมันคืออยู่ในนั้นครบรสเลยครับ
บอกเลยว่า ต้องรอจริงๆนะหมายถึงจะมาแล้วก็ อยากให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่า ไม่มีใน1 12แน่นอนอันนี้
คือในตอนพิเศษเนี่ยคือจะเป็นความแปลกแตกต่างจากตอนปกติ
ใช่
ใช่ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าใหม่ขึ้น แปลกขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นครับ
ใช่
แล้วความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันจะพัฒนาขึ้นไหมจาก สุดท้ายที่ผ่านมา
นี่จริงๆมีรูปหลุดออกมาอยู่นะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะหาว่า spoil ไหมอ่ะ ถ้าเราบอกไปอ่ะ
อย่างจากภาพที่ปล่อยออกมา เราดูว่าทุกคนโตขึ้นเจน part ที่แบบมีทำงานด้วยเรียนด้วยหรือเปล่า
อ่า
เลยบทมันอาจจะดูโตขึ้นไหมใน part อีก3 EP ที่เหลือที่จะได้ดู
ก็จริงๆจริงๆทุกคนน่าจะเห็นปกที่แบบนอน
นอนอยู่เป็นวงกลม
แบบนอนบนกันใช่เอาจริงมีแอบ
อ่า
spoil ไว้อยู่นะในนั้นก็คือพี่โทถือหมวก
ใช่
เรียนจบ ใช
ใช่ก็
่
เรียกว่าเป็นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่า teaser เนี่ยคือเรียกว่า spoil part ต่อไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะไปถึงขั้นไหน แล้วก็ไปถึงช่วงเวลาชีวิตในซีรีส์ในช่วงไหนครับ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปรอดูกันแล้วก็ติดตามกันว่าแบบจะเป็นยังไง
ใช่
ครับ
spoil นิดนึงได้ไหม
spoil นิดนึงเหรอ
spoil นิดนึงเหรอ
ทุกคนจะได้ไม่พลาด
เอาเป็นว่า
คู่เรามันจะหวานมันจะขมมันจะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม มีขมไหม
มีขมไหมอุ้ยไม่โอ้โห
เอาเป็นว่า
นี่มีเนี่ย พอเราตอบอย่างนั้นมีเลย
ไม่
มีละ
มีขมแล้วกันอ่ะเอาเป็นว่าไม่มีขม
อันนี้ให้
อาจจะมีก็ได้
แน่นอน
ของแต่ละคนเลย
นะอาจจะมีก็ได้
แบบนึงเล่นด้วยกันไหมคนหนึ่ง
ไม่ต้องมองหน้ากันไม่ต้องมองหน้ากันอ่ะพี่เซฟพูดก่อนใน
เออแยกกัน
part ของพี่เซฟค่ะเราจะได้เห็นอะไรลูก
เซฟว่า หวานหมดขึ้นอ่ะ
เอาผมเหรอ
อ่ะพี่อู๋ครับ
เมื่อกี้บอกเราผมกี่เปอร์เซ็นต์
ขมร้อยเลยครับ
ปีป่ะ
เฮ้ย
มีเป็นจริง
เชื่อไหมล่ะหมายถึงว่าให้เชื่อใครดีกว่า
อ่ะแล้วเซฟเชื่อไหมว่ามันขม
เซฟไม่เชื่อ
อ้าวพี่ก็ไม่
เล่นด้วยกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เชื่อเหมือนกันว่าหวานร้อย
เล่นด้วยกัน
เอ้าแล้วทำไมไม่เชื่อ
เอ้า
เล่นด้วยกันปะเนี่ย
อ่ะงงเนี่ยทุกคนงงกันดิ เดาไม่ออกแล้วดิ
มันจะหวานหวานขมขมหรอ
ดู
ไม่รู้
ครับจริงๆก็อย่าไปเชื่อพี่อยู่เลยเชื่อเซฟดีกว่า
อ่ะ EP แรกค่ะจะได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็29นี้เลยครับใช่29มีนาเตรียมตัวรับแรงกระแทกครับ
แรงกระแทกกันแรงกระแทกจะหวานหรือขมคะ
ก็
โอ้
เซฟบอกแหละว่าต้องหวานไง
หวานแบบไหนเป็นทำให้ดูหน่อย
หวานแบบมดขึ้นแบบมด เฮ้ย <laughs> หวานแบบหอมแก้ม
อ๋อ
จริงๆจะบอกว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูใน ตอนพิเศษจะได้รู้ว่าหวานแบบ หอมแก้มจริงไหมหวานแบบมดขึ้นหรือเปล่าครับ
ดูได้ที่ไหน ดูได้ที่ไหนครับ
ก็ดูได้ทางช่องวัน31นะครับผมใช่เวลาเดิม นะครับ
เวลาเดิม
เวลาเดิม
ใช่ใช่ครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางไอชีนะ
ครับผม
ครับผม
ประมวลสนุกของซีรีส์ดูไปครบละแล้วเราก็ไปสนุกกันต่อใน แฟนมีตใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็พวกเรากำลังจะมีแฟนมีตครับก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าก็
เย้
บอกว่าอะไรอ่ะใครที่ไม่ได้ก็โอ้ไม่ต้องเสียใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเจอกันยาวๆก็แฟนมีตแรกเนี้ยอยากจะบอกคนว่าทุกคน
เดี๋ยวเจอกันยาวๆ
spoil แล้วกัน
เฮ้ย
นิดเดียว
ได้
spoil โชว์คู่หน่อยดิ
จะบอกว่าทุกคนแบบอลังการ งานสร้างแบบเวอร์แบบจัดเต็มเล่นใหญ่
ใช่ spoil โชว์คู่เหรอ spoil โชว์คู่ เตรงเตรงเตรงอ่ะวันนี้
เฮ้ย ถือว่า spoil แล้วนะเมื่อกี้ที่พี่ผมบอกไปก็คือแบบ
อันนี้ถือว่า spoil จริงๆนะ เตรงเตรงเตรง
อ่ะ ขอบคุณบัตรหน่อยที่เป็นแฟน support เรา
นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่ support พวกเรากี่หมื่นฟ้าที่แบบว่าซื้อบัตรจนโซเอาหมดเลย
เย้ซ้ำสองรอบเลย
ใช่ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบว่าsupport พวกเราสองคนแล้วก็อยู่กับพวกเรามาจนถึง fan meet ใช่ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับก็ขอบคุณที่คอยแบบว่าเล่นเทมปั่นเทมกันด้วยอะไรอย่างนี้ทีมหน้าจอด้วยอะไรอย่างนี้แบบคอยช่วยตลอดก็ขอบคุณจริงๆนะครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยจะทำใน fan meet ให้เต็มที่แล้วก็อยากจะแบบ
ใช่
ให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าอะไรอะตอบแทนทุกคนละกันที่ว่า support พวกเราสองคนจะเล่นใหญ่ให้ทุกคนแบบ ตาตรึงไปเลย
อุ้ย เดี๋ยวเขาจะคาดหวังนะเนี่ย
ก็สีจะทำให้เต็มที่เลยไง
อุ้ย
ดีกันละ โอเค
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ